สวัสดีครับผมไอเอิร์ธชอบเทรดเอิร์ธรีบลงทุน ไอเอิร์ธเทรดโกนะครับวันนี้นะครับจะมาเปิดเผยเทคนิคการตีเทรนด์ที่ง่ายที่สุดนะครับใครๆก็ตีได้โอเคครับวันนี้เราจะมาตีเทรนด์กันเราจะมาใช้อะไรดีโอเคครับอ่าเปิดกราฟนี้ดีกว่า เราจะมาตีเทรนด์กัน เราจะมาตีเทรนด์ขาขึ้นครับเราจะเริ่มตีจากตูดไปตูด ก่อนอันดับแรก ง่ายไหม ตีจากตูดไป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 ตูดเรื่อยๆสมมติราคาเกิดอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจจะตีเพิ่มอีกเทรนด์หนึ่งครับเป็นเทรนด์ระยะสั้นที่เกิดขึ้นมานะอันนี้เขาเรียกเทรนด์ระยะสั้นและอันนี้เรียกเทรนด์ระยะยาวโดยเทรนด์นะครับผมจะเรียกจากราคาที่ การเรียกเทรนด์ที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับเราจะเรียกว่า สมมุติว่าเราเริ่มตีจากจุดนี้ครับเราจะเรียกว่าอันนี้ครับเป็น up trend สอง สอง สาม สี่ และการเริ่มตีจากราคาที่เป็นรูปขึ้นไปอย่างนี้ เราจะเรียกว่าการตีเทรนด์แบบ up trend สอง สอง สาม แปด เราจะเรียกเทรนด์นะครับตามราคานะหรือว่าตามเหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้นในแต่ละครั้งอย่างเช่นอะไร ผมจะพาไปดูตัวการตีเทรนด์ของผมในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหรือการตีเทรนด์ผ่านวิกฤตต่างๆการตีเทรนด์ผ่านวิกฤตต่างๆนะครับคืออะไร เดี๋ยวจะพามาดูกราฟนะครับโดยผมจะขออนุญาตเปิดเป็นกราฟเซตไทยนะครับโดยกราฟเซตไทยเนี่ยผมได้ตีนะครับเป็นเทรนด์ผ่านวิกฤตต่างๆเนาะโดยเทรนด์นะครับก็จะมี เปิดเป็นต้อง week หรือ month เนี่ย โอเคโดยเทรนด์ครับผมก็ตีสองเทรนด์นะเขาเรียกผมเรียกเทรนด์วิกฤตไทยและเทรนด์วิกฤตโลก เทรนด์วิกฤตโลกคืออะไรทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับว่าอันนี้ครับคือถ้าเกิดโลกเกิดอ่าสงครามหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยราคาเทรนด์นะครับมักจะอ่าเป็นรูปอย่างนี้แบบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเรียกโซนนี้ว่าเทรนด์โลกนะ อันนี้โซนวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ เทคนิคผมคือตีตามเส้นก่อนและเราจะยังไม่นับแท่งเทียน อันนี้เป็นเทคนิคการตีที่ง่ายที่สุดนะในแต่ละคนนะครับโอเคผมปิดอันนั้นไป ต่อมานะครับเป็นการตีเทรนขาอะไรครับเทรนขาลงเทรนขาลงตียังไง ตีจากหัวไปหัวครับ หัว ไปหัว ตีเทรน และ สมมติเกิดเทรนซ้อนขึ้นมาแล้วก็ตีเทรนซ้อนและเราเรียกเทรนนั้นตามราคาที่เกิดขึ้น จริงๆอ่ามีบาง บางสถาบันเรียก speed line เหมือนกัน อ่าบางคนเรียก trend line เล็ก trend line ย่อยผมแนะนำว่าเรียกไม่งงสุดคือเทรนตามราคาที่เกิดขึ้นนะจุดจุดแรกทุกคนจะได้ไม่งงครับโดยเทคนิคของผมง่ายมาก ส่วนส่วนแรกนะครับอ่าวิธีตีเทรนง่ายๆเลยอันดับแรกทุกคนนะครับเข้าไปที่ ตัวแท่งเทียนนะครับมันจะขึ้นภาพนี้ขึ้นมา ให้ทุกคนนะครับ bookmark คำว่าเส้นพร้อมจุดครับแล้วทุกคนกดไปใช้ และทุกคนมาดูเทรนนี้ ผมจะพามาตีจุดนี้เลย เป็นเทรนราคาขาขึ้นผมเรียกเทรนสองหนึ่งห้าเก้าหรือสองหนึ่งหกศูนย์ที่ผ่าราคาขึ้นไปได้อย่างไกลมาก และยังไม่เคยกลับมาทดสอบเทรนอีกเลย และคงจะกลับมาใน ไม่ภายในไม่กี่เดือนนี้ หรือไม่กี่วันนี้ โอเคครับ ภาพนี้ชัดเจนจากอะไรบ้าง ภาพนี้นะครับเขาผมบอกว่าผมลากจากตูดไปตูดในขาขึ้นเห็นไหมก็ไล่กับตูดไปตูดครับ เรายังไม่สนอ่าตัวไส้เทียนนะครับที่เกิดขึ้นเพราะอะไร ผมต้องบอกว่าไส้เทียนไม่ใช่ไม่สำคัญ แต่ว่ามันจะสำคัญในบทอื่นเมื่อหลังจากเราตีเทรนได้แล้ว ผมทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดนะ ให้มือใหม่เข้าใจง่าย ถัดมา เราจะลองตีเทรนขาลงในภาพนี้ ปึ๊บ เห็นสังเกตอะไรไหมครับ มันกลายเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร เดี๋ยวค่อยรู้ในอนาคต ท่านี้มีชื่อท่าเหมือนกัน เห็นไหม ไป เด้งเด้งเด้ง เอ้า เกิดอะไร เราเห็นภาพอะไร มันมีเทรนย่อยอีกเทรนหนึ่งนี่นะก็ตี แต่ ทำไม มันยังไม่ break out trend ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน การที่จะตีเทรนนะครับ เทรนเราต้องเข้าใจ Market Structure ก่อน หรือว่าโครงสร้างราคาตลาด โอเค ภาพนี้นะครับ ผมต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่า อันนี้ครับ ขึ้นไปทำ high นะ แต่โซนนี้หลุด low แต่ยังวิ่งไปทำ high นะครับ ต้องบอกว่า ภาพเนี่ยครับ มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ว่าโซนนี้เราอาจจะยังไม่นับ เราอาจจะตีเทรนภาพนี้แทน ก็ได้เหมือนกัน เข้าใจยังทำไมผมถึงบอกให้เรียก up trend เป็นราคา ทุกคนจะได้ไม่งง และทุกคนก็bookmark ไว้ด้วยก็ได้ หรือว่าเข้าใจกันเองก็ได้ครับ สำหรับใครอยากได้เส้นอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ กดมาที่เส้นนะ เส้นแนวโน้มครับ อ่า มันจะอยู่ข้างๆนี้ครับ เป็นเส้นแนวโน้มเนาะ กดไปที่เส้นแนวโน้มลากไปก่อนเล่นๆหนึ่งเส้นครับ แล้วก็ กดไปที่ตั้งค่ากดยืดเส้นด้านขวานะ ก็จะได้เส้นแบบนี้ขึ้นมาครับ ยืดเส้นกับไม่ยืดต่างกันยังไงนะครับ ยืดเส้นไม่ยืด เราจะ bookmark ราคาได้ง่ายกว่านั่นเอง โอเค และถ้าทุกคนเข้าใจภาพนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนลองฝึกตีสักอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็เข้าในกลุ่มอ่าไอเอิร์ธภาพบวกนะ เดี๋ยวผมอาจจะแปะไว้ตรง description ไม่ก็ตรงความคิดเห็นนะครับ สักจุดๆหนึ่งเนาะ แล้วก็ คลิปนี้ก็จะลงใน TikTok ด้วยเพื่อผมอะอยากให้ทุกคนฝึกตีเป็น ไม่ใช่เอาแต่โซนของผมมาอย่างเดียว เพราะโซนของเรา เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆ ใครที่มาช่วงแรกๆอะ พวกกันเนี่ยครับ ผมจะเปิดฟรีไปก่อน แต่อนาคตผมบอกเลยว่าผมเปิดคอร์สสอนแน่นอน เพราะว่าความรู้พวกนี้ผมใช้ทั้งประสบการณ์เวลา แล้วก็ใช้ทั้งการเรียนรู้ผ่านการเสียเงินด้วยเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในช่วงเวลานี้ผมเปิดฟรี แนะนำให้ทุกคนเรียนและจดจำไปได้ใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ แนะนำเปิดเส้นพร้อมจุด และ ตีเทรนขาขึ้นจากตูดไปตูด ตีเทรนขาลงจาก หัวไปหัว ง่าย แล้วก็มีการ breakout กับ เห็นไหมภาพนี้ครับ ชัดเจนมากคืออะไร เออ เพิ่งสังเกตเหมือนกัน เป็นการ retest trend อีกครั้งหนึ่งว่าเทรนนี้พี่ไม่ได้พาหลุดจริงๆนะ แล้วก็ใช่ครับ เทรนมันไม่ได้พาหลุด เพราะฉะนั้นนะ อ่า ผมอาจจะ follow buy ตาม หรือ แต่ว่าต้องมาจัดการการ เอ็ม เอ็ม อาทิตย์หน้าผมอาจจะสอนเรื่อง เอ็ม เอ็ม ก็ได้ ใครจะไปรู้ ผมก็ยังขอเตรียมบทเรียนให้ชัดเจนก่อน เพราะมันสำคัญจริงๆในแต่ละบทเรียน มันต้องจัดกันให้เป็นตามระบบ จริงๆควรจะเอา เอ็ม เอ็ม ขึ้นก่อนด้วยซ้ำ แต่ว่าพอดีมีคน request มาเป็นเรื่องการตีกราฟเลยให้การตีเทรนที่ง่ายที่สุดนะครับ คลิปนี้ครับอาจจะไม่ได้นานมากนะ เพราะว่าผมไม่อยากทำให้หนึ่งคลิปนานเนาะ ก็คลิปประมาณไม่เกินสิบนาทีแล้วกันแต่ละคลิป แต่ว่าอาจจะมีประมาณ สิบถึงยี่สิบถึงสามสิบ section เลยในการตีแต่ละอย่าง และต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลานี้ผมเปิดให้ฟังฟรีๆจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ อ่า เผยแพร่ต่อได้ แต่ถ้าเกิดวันไหนขึ้นมา ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิด อ่า ผมรู้สึกว่า ใช้คำว่าไงดี อ่า สักวันหนึ่งนะครับ มันก็ต้องเป็นการเก็บตังค์เนาะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่ผมได้สั่งสมมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง จริงๆ ผมได้สั่งสมระยะเวลาการเทรดต่างๆเนี่ยมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แล้วก็การเทรด Forex อีกประมาณเกือบๆหนึ่งปีนะ กว่าจะได้ขนาดนี้ เทคนิคเทรด Forex มี เทคนิคเทรดคริปโตมี อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เทคนิคถือ spot และ future แตกต่างกันแน่นอน สำหรับผมเนี่ย ผมเก็บมาทุกรูปแบบแล้ว และผมก็ request ตัวเองมาเนี่ย ก็ทำให้ผมเห็นว่าผมเน้น spot Crypto และ Forex จะง่ายที่สุด และการเทรด Forex ง่ายที่สุด คือเทรดทองคำสำหรับตัวผมเอง ส่วนการเทรดสกุลเงินเทรดได้ไหม ใครอยากให้ผม request ยังไงลองเข้ากลุ่ม iEarth พาบวก ผมสามารถ อ่า ตีแนวต้านแนวรับของกราฟสไตล์ของผม และการตีเทรนด์สไตล์ของผม เพื่อให้คุณไปประกอบการพิจารณาในการเข้าออเดอร์ในแต่ละออเดอร์ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ อ่า ผมมีคำคมมาให้เป็นคำคมที่ผมนะ อ่า ตั้งเอาไว้เองนะครับ ทุกครั้งนะที่ผมเทรดทองเนาะ มันจะอยู่ไหนวะ เอ้า ไอ้คำคมอ่ะ อ่า อยู่ อยู่นี่ อยู่นี่ ขอโทษนะครับ นี่ครับ เย็นให้พอรอให้เป็น ทนฟ้าให้ได้ ฟ้านะ ไม่ใช่แดง เย็นคืออะไรครับ เย็น เย็นเอาไว้ในเวลาที่ตลาดเป็นขาลง หรือการฮุบลงมาให้เราเย็นนะครับ เย็นเพื่อรอออเดอร์ในจุดที่เราต้องการ จริงๆมันเข้าออเดอร์ไปแล้ว แต่ผมหลับ ก็เลยไม่ได้ตั้งออเดอร์ไว้ เพราะวันศุกร์ด้วย ค่า swap แพง เย็นให้พอรอให้เป็นทนฟ้าให้ได้ รอให้เป็นคืออะไร รอเข้าโซนที่ใช่และเราเข้าออเดอร์ไม้นั้นหนักๆได้ ส่วนถัดมา ทนฟ้าให้ได้ สมมุติในกรณีนี้ผมอยากจะให้มันไป สองห้าสองแปด ซึ่งผมคิดว่ามันน่า น่าจะไปโซนประมาณ สองห้าสองศูนย์ เนี่ย ผมก็จะ ที พี ก่อนเนาะ ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าจุด คิดว่าได้ไหม ผมคิดว่ามันไปได้ เพราะอะไร มันมีสงครามเล็กๆ ที่มีโอกาสเกิดสงครามใหญ่ๆ อาจจะพาทองคำไปจบรอบตรงนั้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้มาแน่ครับ เย็นให้พอรอให้เป็นทนฟ้าได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งขึ้นไป อ่ะ ผมแปะไว้แถวๆนี้เลย เพราะมันมาแน่ และวันใดนะครับที่มันไป สองห้าสองแปด นะ ผมจะเอาคลิปนี้กลับมา remaster ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่า เฮ้ย แม่งไปจริงว่ะ มีโคบิตคอยนะ เดี๋ยวมีสัญญาณนะครับ อ่า จริงๆนะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้เนาะ ผมกะว่าผมจะ S โซนประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เนาะ ในการวิ่งไป test สักรอบหนึ่ง ถ้าหลุดจริงๆ อาจจะไปประมาณ หกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ เจ็ดหมื่น อีกสักรอบหนึ่ง และถ้ามันเบรกจริงๆอีก ก็ยอมครับ เพราะว่าผมถือ spot อ่า ทั้งเซตเนี่ยครับ ไว้เยอะประมาณหนึ่ง และต้องบอกว่ามันก็ติดลบมาหนักเหมือนกันนะ เวลานี้ผมไม่ได้เป็นเซียน แต่ผมพยายามเก็บความรู้นะครับ ตอนนี้ก็พอร์ตก็ลบมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองของคริปโต spot นะ ไม่เยอะนะ แล้วก็มีไม้เทรด Forex ไปเติมไม้เรื่อยๆ เพราะว่าราคา spot เราถือโซนไหนก็ได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้จริงๆแล้วก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อ่า เย็นให้พอรอให้เป็นทนฟ้าให้ได้ ฝึกตีเทรนกันหนึ่งอาทิตย์ครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปมีเรื่องอะไรมาสอนอีกเนี่ย ทุกคนเตรียมรอฟังได้เลยครับ เรื่องที่ผมนำมาสอนเนี่ย บางคนขายใน private course ราคาเป็นแสน ราคาเป็นหมื่นนะ แต่ผมเอามาให้ฟังฟรีๆในช่วงนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ